49 นิดๆ แต่ตอนนี้ลงมาเหลือ 45.8 จะบอกว่าทำได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ มันง่ายมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อวีนะคะ อายุ 39 ปีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แคนเบราออสเตรเลียค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำ IF ร่วมกับ low carb มาก่อน แล้วก็ออกกำลังกายด้วย ตัดแป้งตัดน้ำตาลทุกอย่างเลย คือวันหนึ่งเนี่ยกินกุ้งได้ 8-9 ตัว แล้วก็ผักเนี่ยก็คือจะเป็นผักบางชนิดเท่านั้น ไม่ได้กินผักได้ทุกชนิด ไม่มีเครื่องปรุงไม่มีอะไรเลย กินกับ น้ำมันมะพร้าวมันก็จะค่อนข้างเลี่ยน แค่นี้จริงๆทั้งวันเลย รู้สึกว่าเหมือนร่างกายมันโหยน้ำตาล มาถึงจุดหนึ่งน้ำหนักก็ตัน แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะลงไปได้กว่านี้อะไรเงี้ย แล้วประกอบกับว่าเราก็มีอาการข้างเคียงหลายๆอย่างเกิดขึ้นระหว่างที่ทำ low carb อย่างเช่นคือแบบนอนไม่หลับใจสั่น แล้วก็แบบไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เคยคิดว่าเป็นแค่ keto flu เหมือนที่โค้ชเขาแจ้งเอาไว้ว่าเป็นอาการของ keto flu อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้เราอะเริ่มกลับไปกินน้ำตาล พอเรากลับไปกินอาการก็ดีขึ้น แต่คือน้ำหนักมันก็ขึ้น หยุด low carb ไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำใหม่ อาการก็เป็นอีกอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวเองเป็นคนที่แบบไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย ต่อให้แบบใช้แรงงานหนักแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการเวียนหัวหรือว่าใจสั่นเลยค่ะ ช่วงที่เราไม่ได้กิน low carb น้ำหนักก็จะเด้งแต่ว่าช่วงที่เรากลับไปกิน low carb มันก็จะกลับไปลง แต่ลงคือมันก็จะลงแบบจบอยู่ที่ประมาณ 47 ก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราไม่น่าจะไปรอดกับสายนี้หรือเปล่า คือพยายามแล้ว แล้วก็กลับไปพยายามอีกในสาย low carb อะไรเงี้ย ก็ไม่รอด ซึ่งตอนนั้นก็แบบเห็น ad ของหมอแบงค์ใน YouTube พอดี เฮ้ย เก๋มากตรงที่ว่ากินผลไม้แล้วผอมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอุ้ยเข้าทางเราเลย พอเริ่มกินน้ำหนักเริ่มขึ้นมานิดนึง แต่ก็คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คือได้เข้าไปอ่าน คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ตั้งคำถามไว้ในกระทู้ของหมอแบงค์ค่ะ ว่าคนที่มาจากสาย low carb มาก่อนแล้วมากินอาจน้ำหนักอาจจะปรับขึ้น ก็ทำใจมาแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็เริ่มกินแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก ได้กินผลไม้ที่เราชอบและได้กินทุกอย่าง ผลไม้ทุกอย่าง กินเยอะมาก พอเหมือนกับว่าร่างกายเริ่มปรับตัวได้ ก็จะเห็นว่าน้ำหนักเริ่มลงมาในขณะที่เรากินเยอะมาก อย่างข้าวอย่างเงี้ย เมื่อก่อนไม่เคยแตะเลย เดี๋ยวนี้กินแบบโอ้เยอะมาก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรเงี้ย กินเยอะมาก แล้วก็แบบแต่น้ำหนักก็ยังลงอยู่ ตอนจบ low carb อะประมาณ 48 ปลายๆ แล้วก็พอเริ่มกินของหมอแบงก์ก็จะขึ้นมาประมาณ 49 นิดๆ แต่ตอนนี้ลงมาเหลือ 45.8 โอ้ย ได้เยอะมาก ปกติเป็นคนที่นอนหลับยากมาก อันดับแรกเลยที่ปัญหาแรกเลยที่เหนือกว่าการลดน้ำหนักก็คือปัญหาเรื่องการนอนหลับ ตัวเองจะเป็นคนที่นอนหลับยากมาก โอ้โห แล้วเวลาหลับอ่ะ เราก็จะหลับแบบเป็นพักๆ คือเราหลับแล้วเราก็จะตื่นมากลางดึก แล้วก็หลับ แล้วก็ตื่นเป็นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเช้ามาเราก็จะเพลียมาก จะรู้สึกว่าเราไม่สดชื่น คือมันเกินความคาดหมายมากที่แบบพอเราปรับอาหาร เรารู้สึกว่าเราหลับง่ายขึ้น พอปิดไฟปุ๊บ สักแป๊บนึงคือเราก็จะหลับเลย เช้ามาเราก็จะรู้สึกว่าสดชื่นทุกเช้าตอนไปทำงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพักผ่อนเต็มที่ เรื่องที่สองที่ชัดเลยก็คือเรื่องการขับถ่าย เป็นคนถ่ายยาก บางทีแบบ2วัน3วันถ่ายครั้งนึง ช่วงนี้นี่คือถ่ายทุกวันเลย ช่วงที่เราทำ low carb เนี่ย เหมือนอารมณ์เราแบบไม่อยากคุยกับใคร อยากจะมาแค่ทำงานจบวันแล้วเราก็กลับบ้าน เรารู้สึกมันไม่สดชื่น มันไม่รู้สึกอยากปฏิสัมพันธ์กับคนอะไรเท่าไหร่ ห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรากลับมากินตรงเนี้ยเรามีความสุขจากการกินเราได้กินอะไรที่เราอยากกินเราชอบกินผลไม้แล้วก็ได้กินผลไม้ที่เราอยากกินอารมณ์ก็เปลี่ยนค่ะใจเย็นขึ้นคุยกับคนเยอะขึ้นปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะขึ้นค่ะแล้วพอเราเปลี่ยนมากินตรงเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าเพื่อนที่ลดน้ำหนักอยู่ด้วยกัน low carb อะค่ะคือตอนนี้คือเขา give up ยอมแพ้ไปหมดแล้วแล้วกลายเป็นว่ากลับมากินเยอะกว่าเดิมน้ำหนักขึ้นจนเขาแบบล้มเลิกการลดน้ำหนักไปเลยในขณะที่เรายังคงลดน้ำหนักได้ต่อเนื่องแล้วก็น้ำหนักก็ยังลงอยู่เรื่อยๆคือเรารู้สึกได้เลยว่าหมอไม่เคยบังคับว่าเราต้องห้ามกินนู่นห้ามกินนี่คือมันเกิดจากความเข้าใจมากกว่าการที่เป็นข้อกำหนดว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ห้ามทำนั่นอะไรเงี้ยมันเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งแล้วพอเมื่อเราเกิดความเข้าใจอ่ะมันจะไม่ใช่แค่การแบบว่าทำตามกฎเรียนได้ตลอดชีวิตสามารถแชร์ให้กับคนในครอบครัวได้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้คุ้มสุดๆแล้วไม่แพงเลยมันแตกต่างมากแตกต่างแบบสุดขั้วเลยมาไม่เคยได้ยินอะไรแบบแนวนี้เลยพลิกความรู้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเลยเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนมุมมองความคิดเราไปหมดเลยก็จะบอกว่าทางเนี้ยเป็นทางที่เรารู้สึกว่ายั่งยืนที่สุดแล้วแล้วมันเป็นการปฏิบัติที่เราสามารถปฏิบัติได้ตลอดชีวิตไม่ต้องกลัวเรื่องตะบะแตกไม่ต้องกลัวเรื่องโยโย่เป็นคอร์สที่ลงแล้วนอกจากจะผอมแถมยังอายุยืนอีกต่างหากถ้าแบบโอ้ไม่ได้เจอหมอแบงค์นี่ก็คงจะแบบหลงงมอยู่ในศาสตร์ลดความอ้วนที่แบบเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอย่างไม่รู้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ